สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ English Daily Dose Podcast ที่จะช่วยให้คุณฝึกภาษาอังกฤษทางการแพทย์สำหรับพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทยค่ะ แค่วันละ 5 นาทีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่คนไข้มาที่ห้องฉุกเฉินแล้วนะคะ แล้วก็อาการเขาดีขึ้น แล้วก็จะเป็นการจำหน่ายคนไข้นะคะ จากห้องฉุกเฉิน การให้คำแนะนำที่ชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับยาแล้วก็การนัดติดตามผลนี่เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดถูกใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ English Daily Dose ค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ Good afternoon, Mr. Smith. The doctor has reviewed your case and says you are ready to be discharged.
That's great news. Thank you.
I have your discharge instructions and medication here. You need to take this medicine for 3 days, twice a day after meals.
Twice a day, after meals. Got it. Do I need to come back?
Yes, you have a follow-up appointment with your family doctor in 1 week.
Okay, what should I do if I don't feel well?
If your symptoms get worse, or if you feel dizzy or have severe pain, please come back to the emergency room immediately.
ฟังอีกครั้งหนึ่งและคำแปลค่ะ
เราจะมาดูคำแปลในบทสนทนานะคะ ก็คือพยาบาลเขาคุยกับผู้ป่วยค่ะ เรายังเป็นคุณสมิธเหมือนเดิมนะคะ Good afternoon, Mr. Smith. The doctor has reviewed your case and says you are ready to be discharged. ก็คือสวัสดีค่ะคุณสมิธนะคะ คุณหมอได้ตรวจอาการของคุณแล้วนะคะ แล้วก็มีความเห็นว่าคุณสามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ คนไข้บอกว่า That's great news. Thank you. โอ้ ดีมากเลย I have your discharge instruction and medication here นะคะ ก็คือฉันมีนะคะ ใบจำหน่ายคนไข้แล้วก็ยาของคุณตรงนี้นะคะ You need to take this medicine for 3 days, twice a day after meal. ก็คุณจะต้องนะคะทานยานี้นะคะ 3 วันนะคะ วันละ 2 ครั้งหลังอาหาร คนไข้ทวนใช่ไหมคะ Twice a day after meal ก็คือวันละ 2 ครั้งหลังอาหาร Got it. โอเค เข้าใจละ Do I need to come back? แล้วผมต้องกลับมาอีกไหม พยาบาลก็ตอบว่า Yes, you have a follow-up appointment with your family doctor in 1 week นะคะ ก็คือบอกว่าคุณก็มีนัดติดตามผลนะคะกับหมอประจำตัวนะคะ ในอีก 1 สัปดาห์ ถ้าไม่มีหมอประจำตัวก็ไม่ต้องพูดตรงนี้นะคะ คนไข้บอกว่า "Okay, what should I do if I don't feel well?" แล้วผมจะทำยังไงคะ ถ้าผมรู้สึกว่ารู้สึกไม่สบายอีก พยาบาลตอบว่า "If your symptoms get worse or if you feel dizzy or have severe pain, please come back to the emergency room immediately" นะคะ ก็คือว่าถ้ามีอาการแย่ลงนะคะ the symptom get worse หรือว่ารู้สึกมึนนะคะ รู้สึกมึนงง แล้วก็หรือว่าเจ็บมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอาการมันจะสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ก็กลับมาที่ห้องฉุกเฉินนะคะ โดยเร่งด่วนเลยนะคะ Please come back to the emergency room immediately นะคะ
ถ้าฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ
ทีนี้มาดูประโยคที่เราจะใช้บ่อยนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือฝึกนะคะ แล้วก็ฟังแล้วก็พูดตามได้เลยนะคะ You are ready to be discharged. You are ready to be discharged ก็คือคุณกลับบ้านได้แล้วนะคะอ้าวก็คือต่อไปนี่คือคำแนะนำสำหรับการจำหน่ายคนไข้นะคะ Here are your discharge instructions นะคะ นี่คือนะคะคำแนะนำสำหรับการจำหน่ายนะคะ การจำหน่ายไข้ของคุณนะ Here are your discharge instruction ก็อันนี้เราก็พูดบ่อยกันแล้วนะคะในหลาย ๆ โดสที่ผ่านมานะคะ Take this medicine twice a day after meal นะคะ ทานยาวันละ2ครั้งหลังอาหาร You have a follow-up appointment in one week. You have a follow-up appointment in one week นะคะ คุณมีนัดติดตามผลในอีก1สัปดาห์นะคะ ก็แล้วแต่เราจะเป็น 1 สัปดาห์ 1 เดือน in one week, in one month 1 เดือนนะคะ Please call this number if you have any questions นะคะ เราก็จะบอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ บอกเขาว่าถ้ามีอะไรนะคะ มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรให้โทรเบอร์นี้นะคะ Please call this number if you have any questions. แล้วก็ถ้าอาการแย่ลงนะคะ ให้กลับมาที่ห้องฉุกเฉินเลยค่ะ Come back to the ER if your symptoms get worse นะคะ ถ้าอาการแย่ลงคือคำว่า get worse
อ่านคำศัพท์
คำศัพท์ค่ะ discharge เรารู้แล้วนะคะ instruction คือคำแนะนำ medication คือยา follow up appointment นะคะ คือการนัดนะคะ การนัดติดตามผล side effects นี่ก็รู้กันแล้วค่ะ warning sign คืออาการที่น่าเป็นห่วงนะคะ warning signs นะคะ symptoms ก็คืออาการนะคะ patient form แบบฟอร์มคนไข้ เป็นไงคะเนื้อหาสำหรับตอนนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว แล้วก็เราจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ซึ่งเป็นการที่จะพูดคุยนะคะ ชี้แจงกับผู้ป่วยว่าผู้ป่วยต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะจากกัน อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กับ English Daily Dose นะคะ อย่าลืมนะคะ หมั่นฝึกฝนแล้วก็ take care of yourself. Bye bye.